เมื่อครอบครัวเกาหลีตัดสินใจออกรถป้ายแดงในเมืองไทย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงไม่เช่าหรือใช้บริการขนส่งสาธารณะ แต่สำหรับครอบครัวนี้แล้วเหตุผลมันลึกซึ้งกว่านั้น เพราะพวกเขาตัดสินใจย้ายมาอยู่ไทยอย่างจริงจัง และสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตพ่อแม่ก็คือลูก ที่ต้องย้ายมาเรียนที่เมืองไทยแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกัน เริ่มต้นด้วย สาวเกาหลีคนนี้เธอมีชื่อว่า เอลลี่ ที่กำลังอยู่บนรถกับครอบครัวของเธอในจังหวัดเจียงใหม่ เธอบอกว่าพวกเขากำลังจะไปรับรถคันใหม่ที่ได้จองไว้เมื่อไม่นานมานี้ และกำลังตื่นเต้นสุดๆกับลูกสาวที่นั่งไปด้วยข้างๆ เอลลี่ให้เหตุผลว่า เธอไปทำงานโดยไม่มีรถมาหลายวันแล้ว และการเดินทางโดยไม่มีรถเป็นเรื่องที่ลำบากมาก จึงจำเป็นต้องมีรถไว้สักคัน ตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปที่ศูนย์รถที่อยู่ใกล้ๆที่พัก และเธอก็ได้รับข้อมูลมาว่า ที่เมืองไทยภาษีนำเข้ารถสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศเกาหลี ถึงแม้ว่าเธอจะอยากซื้อรถเกาหลีแต่ราคาก็สูงเกินไปจึงเป็นเหตุผลที่ครอบครัวของเธอต้องเลือกซื้อรถญี่ปุ่นแทน ขณะเดียวกัน การที่เธอมีรถนั้นก็สามารถเดินทางได้สะดวกขึ้น และเธอหวังว่าจะได้สนุกกับการเที่ยวเจียงใหม่ได้เต็มที่และเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีสำหรับครอบครัวของเธอ ตัดภาพมา เอลลี่บอกว่าเธอได้มาถึงที่ศูนย์รถยนต์แล้ว และวันนี้ก็เป็นวันเด็กของประเทศไทย ซึ่งรถติดมากกว่าปกติ เลยทำให้เธอมาช้านิดหน่อย และกำลังเดินไปที่โชว์รูมเพื่อรับรถด้วยความตื่นเต้น ตอนนี้เธออยู่หน้าโชว์รูมรถกับครอบครัวแล้ว ซึ่งพวกเขาดูมีความสุขมากๆ ก่อนจะเดินวนดูรอบๆแล้วลองระบบไฟฟ้าเล็กน้อยจนพอใจ ก่อนจะเสร็จสิ้นวิธีการรับรถอย่างสมบูรณ์แบบ และเธอก็ยังแนะนำดีลเลอร์ที่ดูแลรถให้รู้จักอีกด้วย จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่บนรถคันใหม่ของครอบครัวของเธอ เอลลี่และลูกของเธอกำลังหัวเราะสามีของเธอด้วยความสนุกสนาน เธอบอกว่าในประเทศไทยที่นั่งคนขับรถจะอยู่ฝั่งตรงข้ามจึงทำให้เธอรู้สึกสับสนนิดๆ และดูเหมือนว่าท่าทีสามีของเธอไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เลยรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยกับการได้นั่งรถคันนี้โดยให้เขาเป็นคนขับครั้งแรก และเธอโชคดีมากที่พบดีลเลอร์คนไทยใจดีที่บอกรายละเอียดทุกอย่างให้เธอครบถ้วน แม้ว่าเธอจะไม่สามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยได้ แต่เธอก็ได้ใช้ภาษามือและแอปพลิเคชันช่วยจนทำให้ทุกอย่างไปได้ด้วยดี จึงทำให้ตอนนี้ครอบครัวของเธอสามารถขับรถบนถนนได้สบายๆไปพร้อมกับประกันรถใหม่ แต่ระหว่างนี้แค่ต้องคุ้นเคยกับการขับรถในประเทศไทยเท่านั้นเอง ตัดภาพมา เอลลี่เธอได้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมกับรถคันใหม่ป้ายแดงที่เธอเพิ่งซื้อมา เธอบอกว่าเธอกำลังจะแนะนำรถโตโยต้ายาริสรุ่นนี้ที่เพิ่งซื้อมาหมาดๆ โดยคนในประเทศเกาหลีก็นิยมใช้กันมากเช่นกัน และเธอก็ได้สังเกตเห็นคนไทยก็ใช้รุ่นนี้กันเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัวแบบเธอจึงตัดสินใจเลือกซื้อคันนี้หลังจากเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ และครั้งหน้าเธอจะมาแนะนำรายละเอียดอีกครั้งเมื่อลูกเธอนั้นไม่อยู่ ตัดภาพมา เมื่อตอนที่เธอกำลังนั่งอยู่อยู่บนรถ เอลลี่บอกว่าเธอได้มารับลูกที่โรงเรียนและก่อนกลับบ้านเธอจะไปที่ร้านคาเฟ่เพื่อซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งก่อนกลับ และตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วที่เธอคิดว่าจะได้รีวิวรถแบบจริงจังสักที หลังจากที่เธอได้ซื้อกาแฟร้านที่เธอชอบและพาชมภายในรถที่หลังจากใช้มาหนึ่งเดือนแล้วนั่นเองและไม่นานเธอก็มาถึงคาเฟ่ที่เธอมาประจำชื่อว่าร้านรสนิยมเอลลี่บอกว่าที่นี่เป็นร้านกาแฟที่เธอชอบและยังมาบ่อยมากโดยเฉพาะบรรยากาศที่ร้านเหมาะสมสำหรับการทำงานเงียบๆเลยทำให้เธอมาบ่อยครั้งเพื่อนั่งทำงานแถมขนมปังและคุกกี้ของร้านนี้ก็อร่อยถึงขั้นกินแล้วติดใจสุดๆต่อมาดูเหมือนตอนนี้เธอจะอยู่ในรถเพื่อกำลังจะรีวิวรถใหม่ของเธอเอลลี่บอกว่ารถของเธอคือรุ่นยาริสที่สูงที่สุดในรุ่นพรีเมียมที่มีฟังก์ชันหลากหลายที่เธอชอบเช่นฟังก์ชันเวลาเข้าจอดรถโดยเฉพาะในเจียงใหม่ที่มีพื้นที่แคบๆซึ่งระหว่างเส้นทางที่ได้พาลูกของเธอไปโรงเรียนมันแคบและมีต้นไม้สองข้างทางทำให้ค่อนข้างอันตรายเธอจึงชอบฟังก์ชันนี้เพราะมันช่วยให้เห็นสองเส้นทางได้ดีมากและที่ประเทศไทยนั้นมีฝุ่นเป็นจำนวนมากซึ่งรถคันนี้ก็มีปุ่ม พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ช่วยกรองอากาศในรถได้อีกด้วยจึงทำให้เธอรู้สึกว่าปุ่มนี้สำคัญมากๆแล้วเธอยังบอกอีกว่าตอนที่เธอกำลังจะซื้อรถนั้นเธอได้ดูทั้งโตโยต้าและอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกันซึ่งตอนแรกจะเลือกยี่ห้อตัว เอ็ม เพราะว่าพนักงานขายบอกกับเธอว่าที่ศูนย์บริการของเขามีรถที่มีเครื่องทำความร้อนในตัวซึ่งพนักงานคนนั้นบอกด้วยความมั่นใจสุดๆจึงทำให้เอลลี่เธอสงสัยว่าในประเทศไทยมีรถที่มีเครื่องทำความร้อนในตัวจริงหรือเปล่าแต่พอเข้าไปดูจริงๆรถรุ่นนั้นกลับไม่มีปุ่มทำความร้อนอย่างที่พูดไว้จึงทำให้เธอยังไม่ลืมท่าทางมั่นใจของพนักงานขายคนนั้นได้เลย เพราะเนื่องจากเจียงใหม่ในช่วงฤดูหนาวอากาศที่นี่จะเย็นมากเครื่องทำความร้อนจึงเป็นฟังก์ชันสำคัญที่มีประโยชน์นั่นเองต่อมาก็เป็นการรีวิวภายในรถเช่นที่เก็บสัมภาระภายในรถเธอจะมีพื้นที่เยอะมากใส่ได้ทั้งผ้าเช็ดมือแว่นกันแดดและครีมทาหน้าซึ่งทำให้เห็นว่าพื้นที่ในรถเยอะมากจริงๆและส่วนที่นั่งด้านหลังรถของเธอก็จะสกปรกนิดหน่อยเพราะถนนแถวแถวบ้านเธอมีดินเยอะมากสุดท้ายก็เป็นหลังรถของเธอที่สามารถเปิดได้ด้วยมือเอลลี่บอกว่าหลังรถของเธอนั้นมีพื้นที่กว้างมากจนสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถึงสามใบในทีเดียวและทั้งหมดนี้ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆที่เธอชอบจากมุมมองส่วนตัวของเธอเธอพูดต่อว่าเธอขับรถคันนี้มาตลอดหนึ่งเดือนและอยากเล่าประสบการณ์ในการเลือกซื้อรถคันนี้ว่าตอนแรกเธอคิดจะซื้อรถมือสองในเว็บไซต์แห่งหนึ่งแต่เมื่อเธอไปถึงที่นั่นราคามันกลับแพงจนไม่น่าสนใจสุดท้ายเธอก็เลยได้ซื้อรถคันใหม่มานั่นเองและการซื้อรถในเมืองไทยต้องเตรียมอะไรบ้างนั้นตอนแรกเธอก็งงเหมือนกันแต่พอเธอหาข้อมูลมาก็รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างซึ่งมีสองข้อหลักๆและสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ตและเงินให้พร้อมโดยตัวแทนบอกกับเธอว่าใช้แค่สองสิ่งนี้ก็สามารถเอารถออกจากโชว์รูมได้แบบสบายๆส่วนที่อยู่ของเธอใช้สำหรับลงทะเบียนรถเท่านั้นเพราะหลังจากเสร็จเรียบร้อยใบรับรองที่อยู่สามารถยื่นทีหลังได้และไม่จำเป็นต้องใช้ทันทีตอนซื้อรถก็ได้และสำหรับชาวต่างชาติการผ่อนรถนั้นก็ค่อนข้างยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเธอต้องซื้อรถเป็นเงินสดทั้งหมดเธอจึงได้ข้อมูลมาว่าเธอสามารถถอนเงินจากธนาคารของไทยได้ผ่านจากแอปพลิเคชันหนึ่งแต่มารู้ทีหลังว่า การถอนเงินจากแอปพลิเคชันทำได้แค่จำนวนจำกัด ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะโอนเงินจากต่างประเทศแทน ถึงแม้จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อย แต่ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยสำหรับเธอ แล้วพอเธอซื้อรถเสร็จในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทางโตโยต้าก็มีประกันให้กับเธอด้วยซึ่งครอบคลุมทั้งรถรวมไปถึงอัคคีภัยภายในบ้านอีกต่างหาก ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เธอก็เกิดอุบัติเหตุทางถนนเพราะมีคนมาชนรถของเธอจึงทำให้กันชนด้านหน้าเธอมีรอยบุ๋มเล็กน้อย แต่เมื่อเธอเอารถไปที่ตัวแทนเขาได้บอกกับเธอว่าแค่ขัดนิดหน่อยและล้างก็หายแล้ว จึงส่งผลให้ค่าประกันเมื่อถึงเวลาต่อประกันก็จะไม่ส่งผลกระทบ จึงทำให้เธอรู้สึกพอใจมากกับประกันรถที่ได้มา แถมทางศูนย์ก็มีอุปกรณ์เสริมเล็กๆน่ารักน่ารักให้มาอีกด้วย และที่สำคัญเธอได้ที่บังแดดฟรีๆ เพราะถ้าใครมาอยู่เมืองไทยแล้วที่บังแดดนั้นสำคัญมากๆ เอลลี่จึงแนะนำสำหรับคนที่ต้องขับรถในประเทศไทยให้พกที่กันแดดมาด้วยจะดีมาก ซึ่งโดยรวมทั้งหมดเธอพอใจกับรถคันนี้มาก และขับในตัวเมืองก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องน้ำมันเธอวัดจากการได้ขับรถไปส่งลูกทุกวันด้วยระยะทางไปกลับ ยี่สิบ กิโลเมตรทุกสัปดาห์รวมถึงไปเที่ยวด้วยตลอด หนึ่ง เดือน ค่าน้ำมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท และปั๊มที่น่าสนใจก็มีหลายปั๊ม แต่ที่ประเทศไทยนิยมใช้ปั๊ม พี ที ที มากกว่า ซึ่งเธอก็มักจะเติมที่นั่นและทำตามคำแนะนำจากตัวแทนว่าให้เติมเบนซิน เก้าสิบห้า เธอจึงทำตามคำแนะนำเป็นอย่างดี ตอนแรก การขับรถของเธอในเชียงใหม่อาจจะลำบากนิดหน่อย เพราะสัญญาณจราจรมีค่อนข้างน้อย และบ่อยครั้งที่เธอต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือกลับรถอยู่ตลอดทำให้ต้องขับวนไปวนมาเพราะเธอขับรถไม่ค่อยเก่งนัก แต่ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวและชินขึ้นแล้ว ถ้าหากคนที่ขับรถไม่ค่อยเก่งอย่างเธอที่ได้ลองขับแค่ สองถึงสาม อาทิตย์ก็เริ่มขับรถได้ เธอเลยคิดว่าใครที่มาที่นี่ก็คงทำได้เหมือนกัน และการดูแลรถเธอจะไปล้างรถเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะคอนโดของเธอไม่มีที่จอดรถใต้ดินเลยต้องจอดกลางแจ้งทำให้นกชอบอุจจาระใส่ เธอจึงมีการดูแลรถแบบล้างอัตโนมัติที่มีค่าบริการอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งมันสะดวกและรวดเร็วมากๆ และทางศูนย์บริการก็ยังดูแลเธอดีหลังจากที่เธอไปเช็คระยะที่นั่นอีกด้วย สุดท้ายเธอก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดู แต่ก่อนจะจบวิดีโอ เธอก็ได้นำรถไปล้างอีกครั้ง และดูเหมือนว่าพนักงานจะทำการล้างรถที่เปื้อนอุจจาระนกบนรถให้เธอเป็นอย่างดี และไม่นานคลิปวิดีโอก็จบ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่านะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ